รองนายกรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจ ได้ไปกล่าวปาฐกถาเอาไว้ในงานสัมมนายุทธศาสตร์ประเทศ บนฐานเศรษฐกิจใหม่ จัดโดยหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจครับ หม่อมอุ๋ยบอกนะครับว่า 16 มาตรการที่ว่าจะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ยกตัวอย่างครับ มาตรการสนับสนุนการลงทุนใหม่ในประเทศมีอะไรบ้าง เช่น มาตรการยกเว้นภาษีเงินได้ ให้กับบริษัทที่เข้ามาลงทุนในส่วนของสินค้าที่นำเข้าและขายต่อ หรือที่เรียกกันว่าเป็นธุรกรรมแบบเทรดดิ้ง รวมถึงมาตรการขยายเวลาวีซ่านักธุรกิจที่เข้ามาลงทุนเป็นเวลา 2 ปี จากปัจจุบันให้เพียงแค่ 90 วันเท่านั้น เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนครับ รวมถึงมาตรการส่งเสริมให้บริษัทข้ามชาติเข้ามาลงทุน ตั้งสำนักงานใหญ่ในเมืองไทย เพื่อเป็นการเชื่อมโยงกับการลงทุนในภูมิภาค ขณะเดียวกันครับ รัฐบาลจะมีการปรับปรุงบทบาทของ BOI สมัย โดยต้องการให้สนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการนักลงทุนไทย ไปลงทุนยังต่างประเทศ จากของเดิมเนี่ยจะเน้นการส่งเสริม ดึงนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามายังเมืองไทย เพราะว่าที่ผ่านมาภาครัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเอกชนไทย ที่จะออกไปลงทุนยังต่างประเทศมากนัก แต่ช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าผู้ประกอบการไทยหลายราย เริ่มออกไปลงทุนยังต่างประเทศแล้วครับ เพื่อเป็นการขยายการผลิตแล้วก็สร้างเครือข่าย ช่วยทางการตลาดด้วย นอกจากนี้ครับนโยบายสำคัญอีกหนึ่งด้านที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คือการยกร่างกฎหมายเพื่อสนับสนุน digital economy หรือว่าเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ หรือการส่งเสริมให้มีการใช้ระบบ IT เข้ามาสนับสนุนการทำธุรกิจ การศึกษาและงานด้านอื่น ๆ ของทางรัฐบาล หม่อมอุ๋ยบอกนะครับว่าจะมีการจัดตั้งกรรมการ digital economy ขึ้นมาภายในสิ้นปีนี้ เพื่อสนับสนุนและก็ประสานงานให้งานด้านนี้ ที่เคยกระจายกันไปอยู่ในหน่วยงานต่างๆ มีเจ้าภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ